ครับวันนี้ไปทุกที่ที่อยากไป ก็มาถึงชลบุรี มาพบกับใครครับดิเลกอาชาวงศ์ครับโอ้ตัวเป็นๆเลย วันนี้เราแอบมาเราเจอเขาขี่ CBR 150 ตัวใหม่ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะ เรามาถามดูดีกว่าว่าเป็นไงบ้างครับขี่แล้ว
ก็เมื่อกี้ได้สัมผัสกับตัวCBR
อ่า
150R ตัวนี้ สัมผัสแรกที่ลงไปปุ๊บในช่วงรอบแรกก็ลองดูรถก่อนว่ารถมันให้ความรู้สึกอย่างไรบ้าง
อืม
สิ่งที่มันสะท้อนกลับมาให้เห็นให้เรารู้สึกได้รับรู้ได้เลยว่าหนึ่ง ความ นุ่มหนึบ
นุ่มหนึบ
นุ่มรถค่อนข้างจะนุ่มมากขี่สบาย
มันมาจากยางหรือโช้ค
ถ้าให้ดูมิติตรงนี้ให้เดามิติตรงนี้มันมาจากยาง
จากยาง
ที่มันทำให้แบบมีความรู้สึกว่าพอมีความนุ่มปุ๊บเวลาเราเดินลองเดินคันเร่งปุ๊บมันจะมีความหนึบตามมา ไอ้รถคันนี้รู้สึกว่าไอ้ขี่ง่าย
อืม
แล้วเวลาเลี้ยวมันสั่งงานง่ายนะ
อืม
รอบแรกเนี่ยคือดูทรงก่อนว่ารถยังไง
อ่าฮะ
รถคันนี้ขี่ง่ายเยอะ
อ่าฮะ
มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าพอจับแล้วขี่ปุ๊บเรามีความมั่นใจในการที่เราจะกระแทกคันเร่งจะเดินคันเร่งให้แรงขึ้นอะไรพวกนี้มีความมั่นใจตรงนั้น
เป็นเพราะ
น่าจะมาจากช่วงรถที่ถ้าเปรียบเทียบระหว่างรถที่ผมสมัยปี 40 2 จังหวะอะไรต่างๆกับรถปัจจุบันตอนนี้รถปัจจุบันน่ะมันเหมือนมีการพัฒนาแล้วทำให้การขับขี่ ได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนมาก
อืม
ขึ้นไปคร่อมปุ๊บ มันไม่ได้หนักไม่ได้อะไรเลย สั่งงานเลี้ยวง่ายมากมันเป็นอะไรที่แบบว่า feeling ที่แบบ ขี่ไม่เมื่อยโอ้ยสนุกแน่นอน
ขี่ชิวอะไรอย่างเงี้ย
สบาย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 มาก
สบายสบาย แล้วส่วนที่ชอบครับ
ภาพรวมนะถ้าดูจากรูปทรงมันก็ดูเป็นสปอร์ตมันก็โอเค
อืม
แต่ว่าพอได้จับลงมาขี่สิ่งที่ชอบอันดับแรกคือสั่งงานง่าย
สั่งงานง่าย
สั่งงานง่ายแล้วก็มีความนุ่มหนึบ
อืม
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะ ทำให้เราแบบ ไม่เหนื่อยล้าไม่เมื่อย ถ้า รถคันไหนที่มันมีความกระด้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเราต้องใช้การควบคุมมากขึ้นแต่พอนุ่มปุ๊บมันจะขี่สบายบอกได้รถขี่สบายแน่นอน
อืมเราก็จะเหนื่อย ง่ายขี่สบาย
รับประกัน
ขี่ยังไงก็ไม่เมื่อยไม่เหนื่อย
สนุก
นี่เป็นอารมณ์และความรู้สึกของนักแข่งเลยนะครับ ตอบโจทย์แน่แน่นอนสำหรับตัว CBR นะครับ ทีนี้ ถ้า จะให้ผู้ใช้เลือก ระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่า
โอ้ย
เปรียบเทียบกัน
โอ้ยไม่ต้องถามดีกว่า รุ่นใหม่ยังไงก็ใช้ไรกว่า
แน่นแน่
<laughs> สั้นๆง่ายๆยังไงก็ใช้ไรกว่า
รุ่นใหม่ใช้ไรกว่าอยู่แล้ว ใช่
ครับ
ก็ครับ ใครที่มองรถ 150 ไว้นะครับ รถสปอร์ตสายพันธุ์สปอร์ตนี่ครับ CBR 150R ตัวนี้เลยครับ ใช้ได้ครับยืนยันจากนักแข่ง แชมป์ประเทศไทยและแชมป์อาเซียน
ชัวร์ครับ
ชัวร์ครับ
ไม่นะครับก็ได้มาลองตัว CBR 150R ที่เพิ่งเปิด แต่แน่นอน ภายนอกก็ความเปลี่ยนแปลง เป็นโครง LED เลยนะครับแต่เรื่องสเปคผมยังไม่คุยอะไรมากก็บอกคร่าวๆในจุดที่เขามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโช้คหน้า
เห็นชัดๆเลย